เฟรมลูกค้าถามเข้ามาเสื้อไมโครสีดำทำไมถึงไม่มี
อือฮึ เพราะว่าเสื้อไมโครอ่ะ ปกติทางร้านเราทำแบบ sublimation ใช่ไหมมันจะไม่เหมือนแบบ ดี เอฟ ที ที่จะเป็นเหมือนเราปริ้นสติกเกอร์ออกมาเสร็จแล้วก็รีดร้อนทับ ก็ยังมีสัมผัส texture ของลายสกรีนอยู่ แต่ sublimation มันจะจมไปเลยแล้วเราเวลาเราสัมผัสปุ๊บ มันจะแบบเป็นเนื้อเดียวกับผ้าไปเลย
ก็คือจะผสานกันเลย
ใช่ พอมันไปลงแบบโพลีเอสเตอร์สีอื่น ชมพูเหลือง มันจะทำให้เหมือนแบบสีมัน drop มันดูดำอะไรเงี้ย เพราะมันผสานลงไปกับเนื้อผ้า มันก็เลยจะไม่สวยสีจะไม่สดอะไรแบบนี้
โอเควันนี้เราก็จะสกรีนให้ดูสองแบบเลย
อืม
ก็คือแบบงาน
ใช่
sub แล้วก็แบบ ดี เอฟ ทีเนาะ
ใช่ ใช่
นี่คือตัวเสื้อยืดนะคะ เนื้อผ้าไมโครสีดำที่ลูกค้าอยากได้ และนี่ก็คือ
จะเป็นแผ่นกระดาษแบบนี้นะ ก็คือเวลาเราสกรีนก็คือรีดร้อนเหมือนกัน แต่ว่าต่างคืออันนี้มันจะจมไปกับเนื้อผ้าเลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพนะคะที่เสร็จแล้วมาให้ดูนะคะ ว่างานจริงอาจจะเป็นแบบนี้เลย และนี่ก็คือในส่วนของงาน
ดี เอฟ ที ค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือเสื้อยืดเนื้อผ้าไมโครเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือ
แผ่นฟิล์มของ ดี เอฟ ที ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นลายสกรีนแบบสีอย่างนี้เนาะ อย่างนี้ นี่จะเป็นลายให้เห็นเลย
ค่ะ เราจะเอาสองอันเนี้ยมารวมกันนะพี่เฟรมนะ อ่ะเราจะเอาแบบนี้ปึ๊บความร้อนต้องได้ด้วยนะทุกคนค่ะ
ใช่
เราใช้ทีมงานมืออาชีพในการดูแลเลยนะ ขึ้นภาพที่เสร็จแล้ว ขึ้นให้ปิ้ง อย่างนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ โอเคทุกคน แล้วก็จะให้ทุกคนดูความต่างนะคะ ระหว่างงานซับและงาน ดี เอฟ ที นะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนสนใจอ่ะ จริงๆ จริงๆเลย อ่ะถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้เรามีไมโครสีดำพิมพ์ว่าอยากให้มีนะคะ
อืม
แต่ว่าจะเป็นงานเทคนิคสกรีนแบบงาน
ดี เอฟ ที เท่านั้นนะคะ
เท่านั้นเลย